คลอดเองทางช่องคลอดและการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องมีข้อดีหรือว่าข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีความวิตกกังวลสำหรับการคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ววางแผนว่าจะคลอดลูกแบบไหนดี ซึ่งวันนี้เรามาฟังกันนะคะว่าการคลอดเองทางช่องคลอดตามธรรมชาติ มีข้อดีอย่างไร แล้วก็การผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องมีข้อดีหรือว่าข้อเสียอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ข้อดีของการคลอดเองตามธรรมชาติทางช่องคลอดนะคะ ข้อดีก็คือเป็นไงคะ คุณแม่จะไม่ใช้เวลาในการพักฟื้นนานนะคะ จะใช้เวลาในการพักฟื้นหลังคลอดน้อยกว่าการผ่าตัดคลอดนะคะ แค่นอนโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนก็กลับบ้านได้นะคะ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนของคุณลูกหรือของคุณแม่ นะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือทารกแรกเกิดนะคะ ได้รับ นมแม่ทันทีหรือว่าได้ดูดนมแม่ทันที ระหว่างที่คุณหมอคุณพยาบาลเย็บแผลผ่าตัดนะคะ พยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลก็จะ นำลูกนะคะมาเข้าเต้าขออภัยนะคะ เย็บแผลฝีเย็บไม่ใช่แผลผ่าตัดนะ ระหว่างที่คุณหมอคุณพยาบาลเย็บแผลฝีเย็บอยู่นั้นนะคะ เมื่อลูกของเราเช็ดตัวเช็ดไขเช็ดเลือดเช็ดสะดือนะคะ เรียบร้อยแล้วชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วผูกป้ายข้อมือเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้นำดูดนมของคุณแม่ทันทีเร็วกว่าการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนั่นเอง ข้อดีข้อที่สามนะคะก็คือ ลูกของเรานะคะจะมีภูมิต้านทานโรคนะคะ ดีกว่าการคลอดทางหน้าท้อง เพราะว่าลูกเราคลอดเองผ่านทางช่องคลอดนะคะ อาจจะได้รับเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมคะ ที่อยู่ทางช่องคลอดของของคุณแม่ ซึ่งเป็นข้อดีนะคะ คุณแม่ก็คือเป็นภูมิต้านทานของลูกนั่นเอง แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ก็คือมีภาวะเสี่ยงสำหรับการตกเลือดน้อยกว่าการผ่าตัดคลอดตามธรรมชาตินั่นเอง ข้อดีข้อที่ห้านะคะสำหรับการคลอดเองก็คือเป็นไงคะคุณแม่เอ่อ เขาเรียกอะไรอะหลังคลอดนะคะ ไปอยู่ไฟอ่าได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการอยู่ไฟเนาะคือหลังคลอดออกจากโรงพยาบาลนะคะ แค่ สองสาม วันเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ไฟได้แล้ว ถ้าไม่มีปัญหาหรือภาวะผิดปกติอะไรนะคะ ซึ่งแตกต่างจากผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง แล้วก็ข้อที่ห้าคือแผลนะคะ มีโอกาสที่จะแผลแยกแผลติดเชื้อหรือแผลตกเลือดภายในแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้อยกว่าการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สรุปมาให้คุณแม่ฟังนะคะสำหรับข้อดีของการคลอดเองทางช่องคลอดมีอะไรบ้างนะคะ ให้คุณแม่พิจารณาดูนะคะ ว่าจะคลอดแบบไหนดี ส่วนข้อเสียนะคะสำหรับการคลอดเองทางช่องคลอดมีอะไร ซึ่งไม่ค่อยเยอะมากมายนะคะข้อที่หนึ่งคือการเจ็บปวดค่ะ คุณแม่จะค่อนข้างเจ็บปวดทรมานนะคะ กว่าที่ปากมดลูกจะเปิดผ่านไปแต่ละเซนละเซนจนถึงปากมดลูกสิบเซนนะคะ มดลูกก็จะมีการหดรัดตัวบีบนะคะ เพื่อที่จะขับส่วนนำนะคะ ให้ออกทางช่องคลอด เพราะฉะนั้นคุณแม่จะรู้สึกเจ็บปวดทรมานมากก่อนที่จะคลอดนั่นเอง นี่คือข้อเสีย ข้อที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่จะกำหนดนะคะ วันคลอดได้ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ทำงานประจำจะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องคลอดเมื่อไหร่วันไหนนะคะ ถ้าท้องแก่ครบกำหนดคลอดแล้วก็จะมีการเตรียมตัวเตรียมคลอดสังเกตอาการเจ็บครรภ์จริงอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์หรือว่ากำหนดไม่ได้นะคะ นี่คือข้อเสียเด่นๆนะคะของการคลอดเองทางช่องคลอด คราวนี้เรามาฟังข้อดีนะคะ จุดดีของการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะ มีจุดดีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นไงเลือกหรือว่ากำหนดวันคลอดได้ ถ้าเราสามารถเลือกได้นะคะ คุณแม่อ่ะท้องแรกไม่มีปัญหาอะไร ไม่จำเป็นจะต้องผ่ามีสิทธิ์เลือกเนี่ยค่ะ ถ้าคุณแม่ต้องการผ่าคลอดนะคะ คือเราจะกำหนดวันได้ ว่าเราจะเอาวันไหนนะคะ ปรึกษากับคุณหมอคุยกับคุณหมอดูสะดวกว่างไหมตรงกันไหมนะคะ ก็จะสามารถเลือกวันได้ ก็จะวางแผนได้นะคะ สำหรับคุณแม่ที่ทำงานประจำเนาะ จะลาคลอดวันไหน เตรียมตัวอย่างไรนะคะ นี่คือข้อดีที่เราสามารถคุยนะคะ กับคุณหมอได้ว่าจะเอาวันนั้นวันนี้สะดวกอย่างไรนะคะ ถ้าคุณหมอสะดวกกับเราสะดวกตรงกันก็สามารถนะคะผ่าได้นะคะ ข้อ เอ่อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือ ไม่ต้องรอให้เจ็บครรภ์คลอดอะค่ะนะ คุณแม่ก็จะไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดทรมานนะคะ มดลูกบีบหดรัดตัว อ่า เมื่อถึงกำหนดวันนะคะ ยังไม่เจ็บท้องคลอดนะ คุณหมอก็นัดผ่าคลอดได้นะคะ เราจะไม่รู้สึกอาการเจ็บท้องคลอดแบบธรรมชาติ มดลูกหดรัดตัวเป็นอย่างไรนะคะ เนาะ อันนี้คือข้อดีนะคะ ส่วนข้อเสียของการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็มีข้อที่หนึ่งคือเป็นไง จะมีการปวดแผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเยอะมากนะคะ ไม่เหมือนแผลฝีเย็บนะ แผลฝีเย็บจะปวดไม่มาก ปวดไม่ทรมาน แล้วก็ปวดไม่นาน แต่แผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องจะปวดมาก ปวดทรมาน โดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง วันแรกของการผ่าตัดนั่นเอง ข้อเสียข้อที่สองนะคะ คือภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากการผ่าตัดคลอดเนี่ย จะมีได้มากกว่า เช่น ตกเลือดหลังคลอดนะคะ มดลูกหดรัดตัวไม่ดี อ่า หรือว่ามีแผลแยก แผลซึมอะไรต่างๆนะคะ โอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยได้ง่ายกว่า ข้อที่สามนะคะ คือเป็นไง คุณแม่พักฟื้นตัวหลังจากผ่าตัดคลอดเนี่ยจะช้านะคะ จะฟื้นตัวช้ากว่าคุณแม่ที่คลอดเองทางช่องคลอดนะ อาจจะใช้เวลาเป็นเดือน อ่ะ คลอดเองทางช่องคลอดอาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็ดีนะคะ ปกติแล้ว แต่ว่าผ่าตัดคลอดอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ กว่าร่างกายจะเข้าสู่ระบบปกตินะ แล้วก็ข้อ ข้อเสียนะคะ ข้อได้ข้อที่ห้าก็คือ ถ้าท้องแรกผ่าคลอด ท้อง หลังๆนะคะคุณแม่ก็ต้องผ่าคลอด เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่อยากมีลูกหลายๆคนมากกว่าสามคนสี่คนนะคะบางคนอยากได้ลูกผู้ชายอย่างเงี้ยสองสามคนแรกเป็นผู้หญิงหมดก็อยากได้อีกอะไรเงี้ยหรือบางคนครอบครัวค่อนข้างมีฐานะอ่ามีคนเลี้ยงอยากได้ลูกสัก สี่ห้า คนอะไรเงี้ยก็จะมีลูกได้น้อยเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนนะคะที่จะเกิดขึ้นช่วง หลังผ่าสำหรับหรือก่อนผ่าด้วยแหละสำหรับคุณแม่ที่ผ่าคลอดเนี่ยก็จะมีมากกว่าโอกาสการได้ลูกหลายคนก็จะมีมากกว่านั่นเองนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะจุดดีข้อดีของการคลอดเองทางช่องคลอดมีอะไรบ้างจุดเสียมีอะไรบ้างหรือว่าข้อดีของการผ่าคลอดมีอะไรนะคะจุดเสียมีอะไรคุณแม่ก็ลองประเมินดูนะคะถ้าเราเลือกได้นะว่าเราจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือการผ่าคลอด แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะคะคุณแม่ไม่สามารถเลือกได้ก็ต้องแล้วแต่แนวทางการรักษาของคุณหมอนะคะไม่สามารถบังคับหรือไม่สามารถเลือกได้นะคะการเลือกคลอดแต่ถ้าสมมติว่าเด็กเป็นท่าก้นท่าขวางมีปัญหาที่คุณหมอประเมินแล้วว่าจำเป็นต้องผ่าคลอดก็จะต้องผ่านะคะคุณแม่ไม่สามารถเลือกได้นะคะหรือบางคนกลัวเจ็บท้องก่อนคลอดนะคะอยากผ่าต้องการผ่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะคุณแม่เนาะเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่ลองพิจารณาพูดคุยกับคุณหมอดูนะคะนี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในวันนี้เรื่องของการคลอดเองทางช่องคลอดกับการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะแตกต่างกันอย่างไรมีข้อดีจุดดีจุดด้อยอย่างไรนะคะอยากให้แม่นำไปพิจารณาดูเนาะว่าจะคลอดแบบไหนดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ